เทคนิคการทำนาเปียกสลับแห้งไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งหรือเปลี่ยนจากแห้งมาเปียกก็คือเติมน้ำเป็นการกระตุ้นกลไกทางธรรมชาติหรือที่เรียกว่าธรรมชาติช่วยธรรมชาติช่วยการเจริญเติบโตของต้นข้าวตั้งแต่การแตกราก แตกกอยืดลำต้นให้สูงเพิ่มผลผลิตให้แก่เกษตรกร นอกจากนี้ยังเป็นการควบคุมศัตรูของต้นข้าวโรคข้าว ตั้งแต่หอยเชอรี่ที่จะมากัดกินต้นข้าวการเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งจังหวะที่ดินแห้งครับ หนูก็ดีมดเขาจะช่วยกำจัดหอยเชอรี่รวมไปถึงแสงแดดด้วยครับแสงแดดความแห้งจะทำให้หอยเชอรี่ตายกลายเป็นปุ๋ย รวมไปถึงอาศัยมดอาศัยหนู และอีกอย่างหนึ่งครับจังหวะที่เราเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งก็จะเป็นการเติมออกซิเจน เติมไนโตรเจนให้แก่ดิน รวมไปถึงจุลินทรีย์ซึ่งจะเป็นกลไกสำคัญในการเพิ่มธาตุอาหารให้แก่ต้นข้าวเพิ่มออกซิเจนให้แก่จุลินทรีย์เป็นการลดกลไกที่จะเกิดแก๊สมีเทนสาเหตุของโลกร้อน ทีนี้มาดูครับจังหวะที่เราเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งแสงแดดก็ดีครับลมแสงแดดอากาศที่แห้งก็จะเป็นการตัดวงจรของโรคพืชโดยเฉพาะโรคเชื้อราครับโรคเพลี้ยต่างๆรวมไปถึงแมลงด้วยครับ ทีนี้มาดูครับกลไกเราเปลี่ยนจากเปียกไปแห้งทีนี้เปลี่ยนจากแห้งมาเปียกก็คือเติมน้ำทันทีที่เราเติมน้ำครับก็คือเป็นการกระตุ้นหรือช่วยในการดูดปุ๋ยของต้นข้าวส่วนหนึ่งครับทันทีที่เราเติมน้ำไม่ว่าจะเป็นไข่หนอน ไข่เพลี้ยอะไรต่างๆพวกนี้ครับพอโดนน้ำท่วมส่วนหนึ่งก็จะฝ่อและตาย และก็มีอีกส่วนหนึ่งที่หนีน้ำขึ้นไปครับไม่ว่าจะเป็นแมลงเป็นหนอนสังเกตดูครับจังหวะที่เราเติมน้ำโดยธรรมชาติเขาจะรู้กันเอง เติมน้ำปุ๊บครับก็จะมีนกนางแอ่น ครับนกต่างๆเขาจะบินวนเต็มเลยครับในนาข้าวเขารู้ว่าของโปรดอาหารอร่อยกำลังขึ้นมาเราเติมน้ำก็จะเป็นการไล่หนอนไล่แมลงให้หนีน้ำเสร็จแล้วก็จะมีนกมาช่วยเก็บมาช่วยกินนี่คือกลไกธรรมชาติช่วยธรรมชาติ นั่นก็คือเปียกสลับแห้งครับทั้งสองอย่างเนี่ยเป็นกลไกหนึ่งที่จะช่วยให้เกษตรกรนั้นประสบผลสำเร็จในการทำนา ก็คือทำนาแล้วมีผลผลิตที่สูงต้นทุนต่ำทั้งในเรื่องของยาปราบศัตรูพืชเรื่องปุ๋ยและเรื่องน้ำและที่สำคัญครับยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมลดการปล่อยก๊าซมีเทนสาเหตุของโลกร้อน